ค่ะตอนนี้น้ำยืนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองสองห้องนะคะตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้มีกิจกรรมดีๆกิจกรรมสานรักเพื่อน้องครั้งที่หนึ่งค่ะซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มองค์กรและผู้มีจิตศรัทธาค่ะได้ร่วมกันนะคะจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จะมีอะไรค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ในการจัดโครงการสานรักเพื่อน้องครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้ ได้แนวความคิดริเริ่มมาจากความคิดที่ตรงกันของกลุ่มจิตอาสาแปดกลุ่มใหญ่ ที่ประกอบไปด้วย กลุ่มแป้แห่ระเบิดเวียงโกไส กลุ่มศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมโตโยต้าสุวินทวงศ์ กลุ่มซีดขับชลบุรี กลุ่มวัยรุ่น ยี่สิบ ชลบุรีแบ็คโรดบายเสียหลิวถุงปุ๋ย กลุ่มต้นสี่ ทู โฟโตกราฟเฟอร์บายชนาพร กลุ่มฟรีดอมโสพิสัยเลสซิ่งคลับ กลุ่มสลัดอมตะ ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคม มาที่โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง เพื่อมอบรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับเหล่านักเรียนและคณะครู โดยการจัดผ้าป่าและกล่องสมทบทุนอิสลาม มอบอุปกรณ์การกีฬา ทุนการศึกษา เลี้ยงอาหารกลางวัน สร้างแปลงผักสาธิตเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักให้กับเด็กนักเรียน ได้มีผักสดๆที่ปลอดจากสารพิษ สารเคมีได้รับประทานกันตลอดทั้งปี จัดกิจกรรมสันทนาการให้เด็กๆได้ผ่อนคลายจากการเรียนมาตลอดทั้งเทอม ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นป หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปและอาชีพเกษตรกร
จุดประสงค์ในจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเสริมสร้างให้เด็กๆรู้จัก การแบ่งปันนะครับ เพื่อที่โตขึ้นมาจะเป็นเด็กดีของสังคม ก็มีพวกพี่ๆของแต่ละกลุ่มเข้ามาช่วยทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทาสีโรงเรียนแล้วก็ ปลูกผักแล้วก็ ก็มีหลายอย่างที่ว่าให้เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ในการ ดำรงชีวิตได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ทุกกลุ่มเนาะที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ เฉพาะกลุ่มแพร่อย่างเดียวก็ ไม่สามารถที่สร้างแบบนี้ได้นะครับก็ถ้าไม่มี พันธมิตรของกลุ่มพวกเราที่ช่วยกันนะครับ
ครับผมก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้จัดงานที่ถือว่าเป็นการมอบโอกาสให้กับโรงเรียนของโรงของเรานะครับเนื่องจากโรงเรียนของเราก็อยู่ชายขอบดังนั้นโอกาสที่จะมีจิตอาสามาเข้าถึงโรงเรียนของเราก็น้อยไปน้อยตามไปด้วยนะครับดังนั้นก็อยากจะขอขอบคุณนะครับคณะผู้จัดงานรวมถึง คณะจิตอาสาทุกๆกลุ่มนะครับที่ได้มาช่วยจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสาเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียนนะครับกิจกรรมนันทนาการให้กับเด็กรวมถึงมีการเลี้ยงอาหารกับเด็กก็อยากขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมาที่โรงเรียนบ้านหนองสองอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะและนี่คือภาพกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ที่มีทั้งเสียงหัวเราะนะคะรอยยิ้ม อิ่มท้อง อิ่มบุญอิ่มใจไปตามๆกันค่ะ ในการจัดกิจกรรมสานรักเพื่อน้องครั้งที่หนึ่งของพี่ๆในครั้งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เป็นต้นแบบในการรวมกลุ่มกันนะคะมอบสิ่งดีๆคืนสู่สังคมค่ะ ในรูปแบบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นไปในอนาคตค่ะ
เย้ บ๊ายบาย ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย